ในแมปรถโถมาเริ่มกันเลยนะครับ ไปกันเลย ขออนุญาตเปิดเอ็มเมลอนสตูไปกันเลย นี่ครับฟึบโอเค โอเค ฟึบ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 สเต็ป are you okay เฮ้ยคนละเกมเกมไหมโอ้วับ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 ยังไม่ตายสักรอบ ยังไม่ตายสักรอบ โอ้โหเกือบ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  เราตายหรือยังวะจำไม่ได้แล้วสมองเสื่อม เอ้า นี่ไงครับ ตายจริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหกไปกันต่อ ตายกี่รอบแล้วไม่รู้ เปิดมามันขึ้นหนึ่งนะทุกคนมันไม่ขึ้นศูนย์ทำไมถ้าเห็นสองก็คือหนึ่งไปกัน ไปกัน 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 ไปกันจึ๊บโอเคเอามาเล่นจึ๊บโอ้อะไรเนี่ย คอมบูคอมบี้อะไรอ่านไม่ออกครับ เป็นคนไทย ไม่อ่านอังกฤษ โอ้ โอ้ฉันแตกแสเออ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 มาเริ่มมาเริ่ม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 โอ้โอ้โอ้ my god ทุกคนยากจริงยากจริง ตรงนี้ยากมากเลยทุกคนสำหรับผมนะ ใครที่เล่นชินๆแล้วก็อาจจะไม่ยากสำหรับเขามาดูผมเล่นก็น่าจะหงุดหงิดอยู่ไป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 ยึบโอเคยึบโอเคโอเคโอเคดึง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 โอ้ได้ save ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ save ด้วยไม่เป็นไร save อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ก็ได้ก็ได้ก็ได้ฟึบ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 โอ้ดาวสีชมพูน่าจะดาวสุดท้ายแล้วใช่ปะถ้าจะไม่ผิดนะทุกคนตอนแรกที่อัดครั้งแรกทุกคนเราตายไป100กว่าครั้ง อันนี้เราจะตายไปกี่ครั้งแป๊บเดียวแป๊บเดียวผ่านด่านนั้นมาก็ถึงด่านนี้แล้วโอ้ยขอโทษครับทุกคนไปหาเลยนะครับฟูฟูฟูโอ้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 ผ่านแล้วผ่านแล้วบ๊ายบายทุกคนใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาที1นาที28วินาทีนะครับตายไป16รอบ กระโดดไป111รอบนะครับบ๊ายบายทุกคน